ท่านผู้ชมครับจากความต้องการในการที่จะช่วยสามีที่จะหารายได้เพิ่มเติมให้กับครอบครัวนะครับพี่นุ้ยก็ไปเริ่มต้นสมัครงานและก็ต้องบอกกับทุกๆคนว่าตัวเองเป็นโสดแต่ในที่สุดก็ได้ทำงานเป็นพนักงานขายสมใจเพียงแต่ว่าพนักงานขายเนี่ยจะต้องมีการออกเดินทางไปต่างจังหวัดด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรียกว่า พี่นุ้ยทุกๆ3เดือนเนี่ยจะต้องย้ายเปลี่ยนจังหวัดแปลว่าเราก็ทำงานแบบเนี้ยแล้วก็ไม่ค่อยได้เจอกับพี่ติไม่ค่อยได้เจอกับสามี
3 เดือนต้องย้ายค่ะ อ๋อเจอมั่งไม่เจอมั่งเพราะว่า
ฮะอยู่ประมาณกี่ปีฮะ
ก็13ปีค่ะอาจารย์ค่ะ
13 ปีเลย
ค่ะ
13 ปีเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยพอพ้น13 ปีนี้พี่นุ้ยตัดสินใจ ออกจากงานนี้แล้วไปทำ
ลาออกจากงานเพราะน้องจบกับน้องชายเรียนจบไงคะพี่นึกก็ต้องออก
แปลว่าที่อดทนทำอยู่ตลอด 13 ปีเนี่ย
เพื่อครอบครัวค่ะ
วัตถุประสงค์หลักคือเพื่อครอบครัว
เพื่อน้องเพื่อครอบครัว
หาสตังค์เนี่ยส่งน้องเรียน
ใช่ค่ะ
พอน้องเรียนจบปั๊บโอเคละเหมือนถึงฝั่งฝันแล้ว
แล้วอาจารย์อีกอย่างหนึ่งคือเขาก็รับคนใหม่เข้ามาเรื่อยๆแล้วเราคนเก่าคนแก่อยู่นาน
ครับครับ ครับ
เงินเดือนก็ปรับขึ้นปรับขึ้นมันก็เพดานแล้วใช่ไหมคะ
ครับครับ
ตอนพี่นุ้ยออกจากสุดท้ายของทำได้13ปีทำเดือนทำเริ่มต้นเงินเดือน900
ครับ
ทั้งเบี้ยเลี้ยงอะไรก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึง
ครับ
12,000เอาถึง 9,000 บาทพอ 9,000 บาทเสร็จปุ๊บเนี่ย
ครับ
เขาก็จะเพดานอยู่แค่นั้นแล้วเราก็อายุเยอะเป็นยืนขายของนานมันก็สุขภาพไม่ดีเนาะ
ครับ อืมครับ
ก็เลยเห็นว่าน้องชายเรียนจบ ก็เลยลาออกจากงานตรงนั้นนะคะ
อืม แล้วพอหลังจากลาออกพี่นุ้ยไปทำอะไรต่อฮะ
ก็ลาออกมาแล้วก็จะมีเงินก้อนหนึ่งขณะที่เราทำงานนะเขาจะหักเงินไว้5%
ครับครับ
13 ปี5%นะเขาก็มีเงินก้อนหนึ่งมันก็ไม่ได้ไปใช้อะไรแล้วเนาะก็เลยอยากเป็นเจ้าของอ่ะ
ครับ
คือเคยเห็นเขาเป็นเจ้าของแล้วมันสุดยอดเลยมันทั้งเท่ทั้ง
ครับ
ความภูมิใจทุกอย่างก็อยากเป็นบ้างเพราะเหนื่อยมาตั้ง13ปีใช่ไหมคะแล้วก็มาเปิดร้านอาหาร
ครับ ครับ
อยู่หน้ามหาลัยแม่โจ้
ครับ
นะคะ
ก็เปิดร้านอาหารกิจการเป็นยังไงฮะตอนมาเปิด
เฮ้ยไม่ถึง5ปีถึง3ปีค่ะอาจารย์คะ 3ปีก็รีบปิดกิจการ
ครับครับ อ้าว3 ปี
ใช่ค่ะอยู่ไปเงินมันก็ต้องเข้าเนื้อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะไอ้ปัญหาคือเวลาลูกค้าเยอะเราก็บริการไม่ทัน
เพราะอะไรฮะ อา
ถ้าลูกค้าน้อยเราก็ต้องไม่มีเงินมาจ่ายกับเด็กลูกจ้างใช่ไหมคะถ้าเราจ้างเด็กปัญหาเยอะแยะคือเราตลาดเรื่อง
อืมครับ โอ้ต้องเข้าใจการทำร้านอาหารเนี่ยทั้งบริการบริหารคน
ร้านอาหารนี่ ไม่เป็นไง ค่ะ
ซื้อสินค้า
การบริหารจัดการ
การบริหารจัดการเยอะ3 ปีก็เป็นอันต้องยุติกิจการลงพอจบจากร้านอาหารและ
ไม่มีเรียนรู้เลย ยุติ ค่ะ ก็ไปเรียนเสริมสวย
อาชีพต่อไปไปเรียนเสริมสวย
ไปเรียนเสริมสวยที่สารพัดช่าง
ครับ
เอ่อ ค่าลงทะเบียน250
ครับ
เรียนก็ไปเรียนสระคอร์สที่1คอร์สที่2พี่นุ้ยจบคอร์ส2ของเขาเนาะ
ครับ
ก็แค่ได้ตัดผมได้บ้างนิดหน่อย
ครับ
ก็เลย จะมีเจ้าของร้านเนี่ยเขาจะไปคัดเอาเลยที่โรงเรียนว่าอยากได้ หน้าตาประเภทนี้ขยันขนาดไหนเขาจะสอบถามจากอาจารย์ผู้สอนเนาะ
ครับ
พี่นุ้ยก็ได้มีโอกาสได้มาอยู่ร้านเสริมสวยเป็นลูกจ้าง
ครับ ครับ
มาเป็นลูกจ้างตรงนั้นนี่คือมาสระผม
ครับ
เขายังไม่ให้ตัดอะไรเลยเพราะร้านเขาก็ค่อนข้างจะมีชื่อเนาะเขาจะให้ค่าสระหัวละ2 บาท
ครับ
ถ้าลูกค้าไม่มี ช่างใหญ่เอาหมด เขาทั้งตัดทั้งสระเอาเองเลยถ้าลูกค้าไม่เยอะนะคะพี่นุ้ยก็อยู่ตรงนี้มา
อ๋อ ครับ แต่ถ้าลูกค้าเยอะพี่นุ้ยเหมือน
นาน ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำ
ค่ะแต่ได้อยู่ได้เดือนหนึ่ง800
ครับ ครับครับ
ได้เงินเดือน800เขาเลี้ยงอาหาร3
ครับ
มื้อเนาะ
ครับ
ค่ะแล้วก็มาอยู่
ได้วิชามา
ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะเพราะว่าหนึ่งได้ในเรื่องของความอดทน
เรียกว่าได้วิชามา เออ ครับ
ความเรียบร้อยความสะอาดนี่ทางร้านเขา มีให้เขาสอนเขาฝึกมาเป็นอย่างดีนะคะ
ครับ ครับแล้วพอเราไปเรียนจบเรียบร้อยก็เหมือนกับเรียน
เรียนไปทำงานไป
ไปด้วยทำงานไปด้วยมีสตังค์ได้บ้าง
ค่ะ ค่ะก็ไม่ต้องมันก็ไม่ต้องส่งน้องแล้วอะเนาะนะ
อ่า
ก็ให้พ่อเดือนหนึ่ง 300 500ก็ถือว่าสุดยอดละสมัยก่อน
เราก็เริ่มต้นสิ เราก็เริ่มต้นพอจบได้วิชาความรู้เรื่องการเสริมสวยแล้วก็หนีไม่พ้นสงสัยต้องมาเปิดร้านเอง
ไม่มาย่างเปิดไม่ได้ละค่ะอาจารย์ค่ะเพราะว่าเตียงสาตัวหนึ่ง800ในสมัยก่อน
ยังอีก และยังไงพอเราเรียนจบ
ก็เลย ไปเจอนันนิด
ครับ
เขาก็ไปสระผมที่ตลาดเนาะนันนิดก็ไปเจอขยันเนาะนะมีอะไรมั่งร้านเสริมสวยเขาจะขายทุกอย่างเลย
ครับ นนิดก็คืออาจารย์นิตยาประพุทธนิติสารน่ะที่ดูแลภาคเหนือตอนบนของกิฟฟารีน
นั่น ใช่ค่ะ ภาคเหนือตอนบนทั้งหมดนันนิดของเราเนี่ยเขาจะเรียกนันนิดของเรานะคะถ้าบอกนันนิดของเราทุกคนรู้หมด
ครับครับ ครับครับ ครับครับ
ทีนี้ร้านเสริมสวยจะมีขายทุกอย่างขายตั้งแต่สบู่ขายยารักษาฝ้าอะไรมีเต็มไปหมดเลยขายไม่ขายเจ้าของร้านต้องใช้ก่อน
ครับ ครับ ครับ
แล้วเจ้าของร้านก็ให้ คนที่พอจะ present เขาได้ใช้ก่อนใช่ไหมคะพี่นุ้ยก็ใช้ชุดหนึ่ง500
ครับครับ
300 200 บาทใช้จน
ครับ
หน้าดำ ตอนแรกมันแดงเนาะ
อืม
ใช้แล้วหน้าแดงใช้ไปหยุดใช้ไปหน้าใสใช้ไปหน้าแดง
ครับ
พอหน้าแดงปุ๊บหยุดแล้วหน้าดำ
ครับ
คราวนี้ก็ดำอย่างเดียวไม่มีดำมีแดงสามกษัตริย์แซงขึ้นมา
<laughs> ใสจากใสไปแดงแดงไปดำทีนี้ดำอย่างเดียวละฮะ
<laughs> จากใสแดงแล้วเป็นดำดำและสามกษัตริย์ แดงแดงดำดำมันจะ
แดงแดงดำดำสลับกันครับ
ปนกันมาหมด นั่นนิดก็บอกอย่างนี้ก็ต้องนั่นนิดว่าเอ๊ะขยันเนาะอย่างนี้ต้องลองมาดู Giffarine ดูบ้าง ในนี้เริ่มเข้ามาเจอนันนิด
อ่า ครับ
โอ้เนี่ยเป็น ผู้ให้โอกาสจริงๆนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยพี่นุ้ยก็เลยมาศึกษาธุรกิจ Giffarine ดู
ไม่ศึกษาอยากได้สตังค์ทำแบบไม่มีข้อแม้เลยคือหนึ่งทำแล้วมันทุกวันเราขายของให้เจ้าของร้านเราไม่ได้อะไรเลย
ทำเลย ครับ ครับ แปลว่าตอนนั้นเนี่ยพี่นุ้ยก็เหมือนเป็นพนักงานประจำร้านเสริมสวยนั่นแหละแต่ก็ช่วยแนะนำสินค้านู่นนี่นั่นให้กับเจ้าของร้านเข้าไป
ค่ะ บ้าง ไม่มีการเรียนรู้ค่ะขายอย่างเดียวค่ะ
แต่พอณนิดมาแนะนำให้รู้จักกับธุรกิจกิฟฟารีน
กิฟฟารีน
นะพี่นุ้ยก็เลยตัดสินใจ
ตัดสินใจ
ทำเลยเพราะว่าอยากมีรายได้
อยากมีรายได้ทำเลยเหมือนที่นันนิดบอกนันนิดก็ ดูแล้วดูแค่ชมแค่สัมผัสอย่างนี้ดูด้วยอย่างนี้นะป้านุ้ยก็ดูว่า
ครับ ครับ
อบอุ่นอ่ะ
ครับ
มันดูแล้วอบอุ่นดูแล้ว เขาน่าจะมาบอกในสิ่งที่ดีในสิ่งที่พูดพี่เกิดความคิดแล้วจะนอนไม่หลับ
ครับ ครับ
มันจะมารายได้จะมีรายได้เป็นของตัวเองอย่างนี้ป้านุ้ยก็ร่วมธุรกิจด้วย
ครับ ครับ ก็เลยตอนนั้นก็มาทำเต็มตัวแล้วออก
เต็มตัว
เริ่มต้นทำธุรกิจ Giffarine เนี่ยก็ต้องบอกว่าพอมาทำปั๊บเนี่ยหลังจากที่ทำร้านอาหารก็แล้ว
ค่ะ
นะไปอยู่ในร้านเสริมสวยแล้วพอมาทำ Giffarine ปั๊บเนี่ยพี่ติสามีก็เริ่มกลับมาช่วย
เป็นลูกจ้าง ยังค่ะ
ยัง
ตอนนั้นยังเพราะว่าตอนที่เป็นลูกจ้างตอนนั้นก็ยัง แอบมาทำ Giffarine
อ๋อครับ
ก็คุยกับนันนิดไปก็แอบมาทำเพราะว่าเจ้าของร้านไม่เห็นด้วย
ครับครับ
เพราะเจ้าของร้านนี่เราจะต้องมีเวลาเป็นของเขาทั้งหมด
อืมเขาก็
แอบมาทำ
ครับทำในเวลาว่าง
วิ่งวิ่งใช่ค่ะ
ทำในเวลาว่าง
ทำตอนว่าง
ถึงเวลาเราอยู่ในร้านเราก็ต้องอยู่กับร้านไปแต่เลิกงานเราก็
ใช่ ทั้งหมดต้องเป็นของเขา
ใช้เวลา
คุยอะไรกันมากก็ไม่ได้เพราะร้านเขา
ว่าง ใช้เวลาว่างหลังเลิกงานไปเลย
หลังเลิกงานหรือไม่งั้นก็วันหยุดนะคะ
ครับในการทำกิฟฟารีนและทำเริ่มต้นเป็นไงฮะสนุกไหมฮะ
ค่ะ โอ้ปัญหาอาจารย์คะ
เพราะเราอาจจะยังใหม่อยู่ด้วยใช่ไหม
ว่าไม่ใช่ใหม่หรอกคืออยากได้มีแต่ความอยากไม่มีความเข้าใจไม่มีการเรียนรู้ปัญหาเยอะมากเลยค่ะ
อา เอออันนี้น่าสนใจนะท่านผู้ชมมีแต่ความอยากได้แต่ยังไม่มีความเข้าใจ
ค่ะ เพราะว่าสมัยค่ะ
พอทำปั๊บมันเลย
ความอยากมาก่อนเลยแบบไม่แบบอยากได้แบบไม่มีเหตุผลเลยอยากได้อย่างเดียว
เออ ครับ
เสร็จแล้วปัญหาเยอะมากเลย เพราะว่าเราไม่มีความเข้าใจว่างานคืออะไรจะต้องทำยังไงแล้วนั่นนี่เขาสระผมเสร็จแล้วนั่นนี่ท่านก็ไปเนาะทีนี้หลังจากนั้นมาก็บอกว่าให้ชวนคน
อืม ครับ
วันนี้ก็ไปชวนคนชวนเจอใครก็ชวนเป็นเล่าเขาก็ฟังที่อยู่ลูกจ้างแถวไหนเนี่ยแล้วก็ชวนคนระดับเดียวกันใช่ไหมคะคือลูกจ้างก็ต้องไปชวนลูกจ้างด้วยกันที่คุยกันรู้เรื่อง
ครับ
ต่างคนต่างสมัครพอสิ้นเดือนมาไม่มียอดเลย
ครับ
เพราะเราไม่เข้าใจว่าต้องทำอะไรมั่ง
มีแต่ชวนคนสมัครไม่มีใครมียอดเลยสักคน
ค่ะ มีคนมาสมัครเยอะมากเลยไม่มียอดเลยค่ะ
ครับครับ
นี่ก็ชวนไปนั่นนี่ก็บอกอย่างนี้ก็ต้อง มา ทำความเข้าใจเขาจะมีประชุมที่โรงแรม
ครับ
พรพิง
ครับ
นั่นนี่ก็บอกไปแล้วก็หนีละไปละในนี้ไม่อยู่ละ
ไปประชุมซะหน่อยไปหาความรู้เพราะไม่งั้น
ต้องไปประชุมให้ได้ต้องไปหาความเข้าใจ
เราไม่เข้าใจหรอกว่ามันคืออะไรใช่ไหมครับ
ใช่ เพราะว่าสมัยก่อนไม่มีเทรนนิ่งไม่มีการประชุมอย่างต่อเนื่องไม่มีเหมือนปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
หาสมาชิกได้หาไปหามาไปหาชวนคนเดิมก็ยังเคยเจอเลย
<laughs> ขนาดนั้นเลย
ใช่
ครับ
ไปชวนอย่างไปชวนอาจารย์เนี่ยชวนมาแล้วไม่มีผังองค์กรไม่มีเหมือนปัจจุบันนะวันนี้ก็ไปชวนคนเดิม
ฮะ เออ ไปชวนซ้ำอีก
ก็บอกอ้าว
สมัครไปแล้ว
พี่ หนูสมัครกับพี่นะเพราะว่าต่างคนต่างไม่เข้าใจเนื้องานปัญหาเยอะค่ะ
ครับ ครับตอนนี้ต้องบอกว่าพี่นุ้ยเนี่ยเริ่มต้นรู้แล้วล่ะว่าจุดอ่อนของตัวเองอยู่ตรงไหนก็เลยพาตัวเองไปเรียนรู้ที่งานประชุมทางธุรกิจนะครับช่วงหน้าเราจะมาคุยกันต่อว่าหลังจากที่พาตัวเองไปเรียนรู้และทำความเข้าใจกับธุรกิจแล้วการทำงานของเธอจะเป็นอย่างไรช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อนะครับในตอนนี้ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ที่สนับสนุนรายการของเรานะครับกิฟฟารีนอะบาโลนคอลลาเจนปรารถนาให้คุณมีสุขภาพที่ดีครับ